สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อย่างที่แป้งเคยแจ้งข่าวไปใน YouTube นะว่าจะมีการ ร่วมกันทำบุญนะคะอุปสมบทพี่สมภารนะคะซึ่งแป้งเนี่ยทราบข่าวมาจากอาจารย์ซันนะคะชมรม ท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะอืมแต่ส่วนบรรยากาศภายในแป้งก็ได้ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม การบวชอุปสมบทพี่สมภารในครั้งนี้นะคะเป็นการบวชอุปสมบทที่เรียบง่ายนะคะไม่ได้ถือฤกษ์หรืออะไรที่มันเป็นจริงจังนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตามที่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส นะคะว่าไม่ว่าจะบวชเราบวชที่ไหนบวชเวลาใดก็แล้วแต่อยู่ที่จิตของเรานะคะจิตอันบริสุทธิ์ของเราที่ต้องการที่จะบวชเพื่อเข้าอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ นะคะขอแค่ให้จิตเราสงบเหมือนกันกับทุกๆคนนะคะใครที่ทำบุญไม่ทันหรืออะไรก็ตามไม่ต้องไม่เป็นไรเลยแล้วส่วนใครที่ทำบุญแป้งได้เป็นตัวแทนของช่องเรานะคะทำบุญเผื่อทุกท่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงทุกท่านก็ได้บุญเช่นเดียวกัน จริงๆความรู้สึกที่อยากจะบอกว่าวันนี้ที่มาทำบุญรู้สึกดีใจมากแล้วก็ดีใจแทนทุกๆคนมากบุญกุศลทุกอย่างนะคะส่งถึงทุกคนส่งถึง เอ่อเขาเรียกไงซาบซึ้งเห็นไหม ส่งส่งถึงทุกคนจริงๆนะคะโมทนาสาธุร่วมกันได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนก็นี่ก็คือกัลยาณมิตรนะคะที่มาทำบุญกับแป้งในวันนี้นะคะมีการอุปสมบทพี่สมภารนะคะซึ่งแป้งได้เก็บบรรยากาศให้ดูแล้วนะคะแล้วก็มีการนี่ด้วยถวาย นี่สร้างบุญพิมพ์หนังสือสวดมนต์ด้วยเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนที่อยู่ในช่อง Intellectual Tarot สามารถที่จะอนุโมทนาบุญกุศลกับแป้งในครั้งนี้ได้เลยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อนุอนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะ สาธุค่ะ
มีอะไรพิเศษนิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวพี่ต้องนะคะจะมีการ พี่ต้องทำเอาเลย
ค่ะ ก็มีหนังสือสวดมนต์นะคะสำหรับผู้ที่ชอบสร้างบุญนะคะ
อ่า
เราจะได้เรียนรู้ว่าวิธีการสร้างบุญเนี่ยสร้างได้ง่าย
อ่า
ๆนะคะ ด้วยด้วยตัวเราเองนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดใครสนใจนะคะ เข้ามาที่ช่องน้องแป้งเดี๋ยวน้องแป้งมีกิจกรรมดีๆแบบนี้แจกฟรีค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะเชิญเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมในเพจของน้องแป้งเยอะๆนะคะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับทุกคนที่เห็นตัวอย่างนะคะของคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแป้งได้พาทุกคนนะคะ ร่วมกันไปทำบุญนะคะ อุปสมบทนะคะ พระนะคะพระสมภารตอนนี้เป็นพระเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่แป้งอัดคลิปอยู่ตอนนี้ นะคะ ก็ถือว่าให้ทุกคนได้รับบุญบุญกุศลร่วมกันเลยนะคะ และทีนี้ที่อัดคลิปเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าอ่าตัวอย่าง ไงดีอ่าโอเค <laughs> นี่คือว่าเออเป็น เหมือนกับเป็นของมงคลนะคะที่แป้งอยากจะแจกให้กับลูกเพจนะคะก็จะแจกให้กับ YouTube ห้ารางวัลแล้วก็ที่เหลือก็จะไปแจกให้กับทาง Facebook ด้วยเนาะสลับกันไปถั่วๆกันไปนะคะแล้วก็อย่างที่ในคลิปอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะอืมอันนี้แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเตรียมเตรียมผู้โชคดีแล้วนะรออยู่เลยนะคะก็ จะเป็นหนังสือสวดมนต์นะคะเป็นหนังสือสวดมนต์นะคะซึ่งอันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ต้องในคลิปที่เราเห็นไปนั่นเองนะคะใจดีมากๆคนนี้สายบุญสวดมนต์เก่งมากนะคะแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรที่แป้งถ่ายรูปให้ดูทั้งหมดคือเป็นพี่ๆสายบุญจริงๆรวมทั้งสำคัญเลยนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ซันนะคะอาจารย์ซันแห่งช่องชมรมท้าววิรูปักโขนคราชด้วยนะคะกับการที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะอ่ะมาพูดถึงของรางวัลซึ่งทุกคนจะได้เหมือนกันเลยนะคะก็คือเป็นแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณ นะคะอ่ะ อืมแต่เดี๋ยวแป้งขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะคะอ่ะแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยตอนขากลับนะคะ พี่มีพี่คนนึงเขาเดินบอกแป้งว่าให้เอาแผ่นทองเนี่ยนะคะไปให้พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะคะในการเจิมนะคะแป้งก็อ่ะได้ไปหาหาเจ้าอาวาสแล้วก็ทำการเจิมให้ท่านให้ท่านเจิมที่แผ่นทอง ทองอันเนี้ยนะอ่ะได้ขึ้นรูปไปให้นะคะอืม แล้วพระอาจารย์ที่วัดถ้ำบาดาลเนี่ย นะคะ จะบอกเลยว่าท่านน่าเลื่อมใสสุดๆเลย อ่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์เวลาใช้วิจารณญาณนะตัวแป้งเองอ่ะก็ไปถึงแล้วก็เหมือนกับว่าให้ท่านอ่ะ ลงอักขระเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลให้นะคะ สำหรับของที่แป้งจะแจกลูกดวงแป้งในครั้งนี้แล้วคราวนี้เนี่ย ท่านก็ยิ้มแล้วก็มองหน้าแป้งแล้วก็บอกว่า คืออาจารย์สันท่านบอกแล้วว่าให้ขอพรได้หนึ่งข้อนะ อ่าทุกคนจะขออะไรก็ได้แต่ขอให้ได้หนึ่งข้อนะคะขออะไรที่มันเป็นจริงเป็นเหตุเป็นผลสมควร เป็นเหตุเป็นผลนะคะคือสมควรที่จะได้รับนะ แล้วคราวนี้เจ้าอาวาสก็มองหน้าแป้งแล้วท่านก็ ทำอาชีพอะไรล่ะแป้งก็บอกว่าเป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีค่ะอ่ะแล้วพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าอืมมาโยมไม่ได้ขออะไรเลยนี่โหแป้งขนลุกเลยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน แป้งไปที่วัดถ้ำบาดาลแป้งขออะไรรู้ไหม ท่านบอกแป้งขอ เอ่อแป้งขอปัญญา ทั้งทางโลกและทางธรรมแป้งขอสติปัญญา นะคะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไงใช้วิจารณญาณอย่างตัวแป้งเองเป็นนักพยากรณ์ก็จริงนะ แต่แป้งก็ยังมองทุกอย่างตามหลักการของ ครรลองของชีวิตเอาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเนี่ย อืมแป้งก็ยังเชื่อว่าถ้าเรามีปัญญานะคะเรามีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรมประพฤติดีปฏิบัติดีเราจะรวยก็รวยได้นะคะเราจะแย่ วิกฤตชีวิตเราก็สามารถพลิกมันได้นะคะแต่ว่าก็โชคดีตรงที่ว่าสมัยนี้มีนักพยากรณ์ต่างๆตามหลายช่อง YouTube ที่เขาจะมีการแบบพยากรณ์และบอกเป็น guideline ให้กับเรา มันก็ยิ่งดีถูกไหมมันก็ยิ่งทำให้รู้อ๋อเราทำอย่างนี้เราจะได้ไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาท เออพอหลังจากนั้นพอแป้งก็น้ำตาร่วงเลยแบบท่านรู้ท่านรู้ท่านมีบารมีมากเหลือเกินนะคะที่วัดถ้ำบาดาลนะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ อาจารย์ซันบอกว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ใครเคยไปมาแล้วก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างนะคะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวมา รุ้นรางวัลก่อนกติกาเนี่ยพูดเยอะเห็นไหม คือจะบอกอย่างนี้จะไม่ได้แค่จะไม่ได้แค่สมุดสวดมนต์ที่พี่ต้องนะคะ เป็นสมนาคุณให้มาก็จะมีแผ่นยันแผ่นแบบแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แป้งก็แอบซื้อธูปนิดนึงเผื่อให้รุ้นรางวัลน่ะนิดหน่อยนะคะนะคะเป็นธูปหวยนะอ่าให้ทุกคนลุ้นๆกันด้วยนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคืออันนี้นะคะอันนี้แต่ว่าอ่ะไม่ให้ดูอะไรละกันอันนี้จึงเป็นเป็นของมงคลที่แป้งเองเนี่ยเก็บสะสมมานะคะแป้งยังไม่ได้จะยึดติดจะเก็บไว้คนจะเก็บอะไรไว้ไว้คนเดียวอยู่แล้ว แป้งก็จะแจกไปด้วยแต่วัตถุมงคลเหล่านี้ที่อยู่ในถุงนอกจากอันเนี้ยอันนี้ทุกคนจะได้เหมือนกันถูกไหม อ่าจะได้เหมือนกันหนังสือสวดมนต์จะได้เหมือนกันแผ่นทองจะได้เหมือนกันนะคะธูปหวยจะได้เหมือนกันแต่ว่าวัตถุมงคลอันเนี้ยจะไม่มีใครได้เหมือนกัน นะคะแล้วคนที่จะมาเล่นเล่นเกมกติกาที่แป้งจะบอกไปเนี่ย คุณจะต้องรับกับวัตถุมงคลตรงนี้ได้คือหมายถึงว่ามีความศรัทธาหรือว่าถ้าเราได้ไปแล้วเรารู้สึกโอเคเรารักษาไม่ได้เราเรารู้สึกเอาไปใช้เอาไปทิ้งขว้างแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้เลื่อมใสอะไรขนาดนั้นฉันคงอยู่ในพระรัตนตรัยไม่ว่ากันคุณก็เอาไปให้คนอื่นอันนี้ต้องแจ้งกันก่อนเนาะต้องแจ้งกันให้ทราบก่อนเลยนะคะแต่ก็เป็นว่า เอานะก็ขอให้เป็นสิ่งเหล่านี้ที่ได้ไปก็ขอให้เป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจให้ถ้าชีวิตของคุณตอนนี้กำลังจะแย่อยู่ก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจที่ทำให้คุณได้ เป็นวิถีทางแห่งทางรอดในชีวิตของคุณได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่อย่างที่บอกเราก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะก็ ทุกอย่างก็ดำรงคงไว้ตามครรลองของชีวิตนะคะโดยยึดหลักพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งนะจ๊ะโอเคอ่ะกติกาเนี่ยพูดเยอะจริงๆอยากเล่าวันหลังมาไลฟ์มาละมาไลฟ์มาคุยกันเนาะ <laughs> กติกาค่ะแป้งไม่ได้อะไรมากเลยอยากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะกดคลิปไหนก็ได้นะคะในสิบสองราศีกดได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์หน้าเฟซบุ๊กหน้าอะไรของตัวเองหรือไปกดไลค์กดแชร์ โพสต์ที่แป้ง ทิ้งเอาไว้เป็นคำคม เป็นเป็นคำคมหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นคติสอนใจ เอาไปแปะไว้หน้า Facebook หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองหน่อยก็ได้นะคะจะช่วยไลค์ช่วยแชร์ก็ได้ไม่ไม่ว่ากันเลยขอบคุณมากๆแล้วก็แต่กติกาที่แท้จริงคืออยากให้คุณเขียน มาว่า เออเอาอย่างนี้ละกันอยากให้เขียนเป็น เป็น topic เล็กๆแล้วกันว่า คุณมีแรงบันดาลใจอะไรกับการที่ทำให้ชีวิตของคุณไปต่อได้ เป็นหัวข้อสั้นๆ บางคนตอบมาแค่ประโยคเดียวแล้วโดนใจแป้งเอาไปเลย นะคะเออหรือไม่ต้องถึงขนาดว่าไปหาคำคมอะไรของคนอื่น เอาแค่ชีวิตง่ายๆ แบบไม่ต้อง make sense เพราะแป้งอ่านแป้งก็รู้แล้ว นะคะอ่ะอันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณที่จะเขียนออกมาด้วยนะคะ แต่สิ่งนี้มันก็อยู่ที่ดวงชะตาด้วยส่วนหนึ่งนะว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ของรางวัลไปก็อย่าน้อยใจ เพราะว่าอะไร บุญใครที่ดูช่องแป้งจะบอกเลยว่าบุญกุศลที่แป้งทำอ่ะแป้งแผ่ไพศาลให้กับทุกคน บุคคลไม่ใช่แม้กับ เอฟ ซี แป้งด้วย ทุกคนบนโลกใบนี้ แต่โดยเฉพาะ เอฟ ซี แป้งอ่ะได้แน่นอนนะคะ เพราะแป้งเอ่ย เอ่ยชัดๆ คือได้หมด สรุปว่าได้หมด นะคะ แล้วก็แป้งก็เวลาไหว้พระสวดมนต์แป้งก็นึกถึงแล้วก็แผ่ไพศาลให้กับทุกคนเลย อืมใครใครก็จะรู้ว่าเออมาดูดวงส่วนตัวกับแป้งหรืออะไรเขาก็จะรู้ว่าเออเวลาแป้งทำบุญแป้งก็บอกนะนะคะ แล้วนี่เป็นการทำบุญครั้งใหญ่เลยที่ไปกับ ทางชมรมท้าววิรูปักโขนคราชด้วยอย่างที่บอกไปขั้นต้นนะคะ โอเคเห็นไหมไม่คุยยาวคุยยาวอีกแล้ว <laughs> โอเค ถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมคลิป สิบสอง ราศีกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะอ่ามาบอกกันเลยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎดาวเสาร์กำลังในเดือนนี้มีดาวสองดวงที่ย้ายก็คือดาวเสาร์แล้วก็ดาวมฤตยู ดาวเสาร์จะย้ายวันที่หนึ่งมีนาคม ส่วนดาวมฤตยูจะย้ายวันที่แปดมีนาคมนี้ ส่งผลกระทบอะไรกับคุณบ้างแล้วแป้งก็เปิดไพ่สิลัคนาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาดูกันก่อนเลยในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็การงานการเงินแล้วก็สุขภาพ แต่ว่ามาดูกันเรื่องความรักกันก่อน ความรักสถานะแรกสถานะ คนโสดต้องบอกเลยว่า สถานะคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาหาคุณเป็นคนที่เข้ามาทำทีทำท่าเหมือนจะมาช่วยเหลือคุณ มาขออาสามาขอดูแลคุณนะคะ แต่ไม่ได้พูดตรงๆกับคุณว่าฉัน ต้องการที่อยากจะเป็นแฟนเธอนะคะ เหมือนเขาลักษณะเหมือนกับว่าเขาเนี่ย จะมาในรูปแบบเหมือนกับ มาให้ของขวัญให้ของกำนันด้วยซ้ำหรือว่ามาคอยช่วยเหลือดูแล มีการมาพูดจาอะไรกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ มีการพูดจาบ้างนิดๆหน่อยๆ มีการมาหยอดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าจะพูดเชิงเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนๆกันไปก่อน เพราะบุคคลคนนี้เหมือนเขาเองก็เหมือนกับรู้สึกว่า รู้สึกถูกชะตาคุณจังเลย ต้องการร่วมงานกับคุณ หรือว่าต้องการพูดคุยกับคุณมากกว่านี้ ทำให้เขารู้สึกว่าการคุยกับคุณแล้วมันรู้สึกดีจังเลยนะคะ อืม อ่ะ แล้วก็ชะตาชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสพัฒนากับใครคนเนี้ย คนเนี้ยได้คุยกันได้เจอกันในเดือนนี้ แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอย่างรวดเร็วมากเลย นะคะ ได้คุยกันมีหลาย ๆ เรื่องที่คอยปรึกษาหารือกันนะคะ ส่วนคนเก่าค่ะปล่อยลอยแพไปเลย เพราะคนเก่าถามว่าจะกลับมาไหมกลับมากลับมาคุยแล้วก็หายไปกับกลีบเมฆเลยนะคะ จะไม่มีอะไรดีแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์รักครั้งเก่า นะคะอ่ะทีนี้มาดูเรื่องสถานะไม่ชัดเจนนี่สิโหเปิดไพ่มาแป้งเห็นแล้วแบบอืมสถานะไม่ชัดเจนค่ะสำหรับคนที่คุยคุยกันอยู่ตอนนี้กับความสัมพันธ์ที่แบบไม่รู้มันไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากนะคะกับคนคนนี้เดี๋ยวรักก็ปิดเดี๋ยวรักก็เปิดแต่อยู่ๆจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้คุณทั้งสองคนได้พูดจามีการขยับสถานะกันเกิดขึ้นนะคะโว้ไพ่สวยนะเนี่ย Two of Cups นะคะ ปุบปับเขาจะมีการบอกสารภาพรู้สึกสารภาพความรู้สึกกับคุณในเดือนนี้ทันทีในเดือนนี้เลยคุณจะได้รับเขาจะขอคุณเป็นแฟนหรือแบบคบกันนะคบกันนะคะแต่การคบของพวกคุณจะเป็นการคบกันแบบเริ่มคุยกันแบบ แบบเป็นการ เป็นไม่ใช่เริ่มคุยกันสิมันเป็นสถานะบางคนที่เป็นสถานะไม่ชัดเจนไม่รู้เป็นอะไรก็เป็นลักษณะเหมือนเขาเข้ามาขอคบกับคุณแต่แบบคบกันแบบคุยกันสองคนเงียบๆส่วนใครบางคนคุยมาตั้งนานแล้ว ก็เขาก็จะมาขอคบกับคุณเลื่อนขั้นเป็นแฟนแต่ว่าก็คุยกันแบบเงียบๆนะคะเป็นการคุยกันแบบเงียบๆก่อนตัวเขาเองก็ไม่ได้แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเขาเป็นคนที่ค่อนข้างหวาดระแวงและกลัวในเรื่องของความรัก นะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็จะเริ่มลุกลุกขึ้นมาแบบทำอะไรเพื่อคุณเยอะมากขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้ ขอมีโอกาสที่เขาจะได้มีโอกาสที่คุณน่ะจะได้ หมายถึงว่าอะไรอ่ะมีโอกาสที่คุณจะได้มีแฟนต้องบอกงี้เลยคุณจะได้ขยับสถานะแล้ว นะคะโอ้ขออภัยอืม ขยับสถานะขึ้นมาแล้วนะคะอืม โอเคทีนี้มาดูกันเรื่องของคนมีคู่นะคะไพ่ขึ้นมาเป็น Hangman แล้วปัจจุบันนี้เป็น Six of Pentacles ก็คือว่าเหมือนคุณทั้งสองคนต่างมีความคิดความอ่านที่ ต่างกันอยู่เรื่องนึงก็คือว่าคุณรู้สึกว่าเวลาที่คุณขอความช่วยเหลือจากเขาอ่ะคุณไม่เคยได้รับความช่วยเหลือนั้นอย่างทันท่วงทีเขาเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าเวลาที่เขาขอความช่วยเหลือจากคุณคุณเองก็ให้คำตอบให้เขาไม่ได้ดีประมาณเนี้ยมันเป็นความรู้สึกของการเข้าใจผิดกันมาโดยตลอดในความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณแบกรับภาระอยู่คนเดียวเขาเองก็รู้สึกว่าตัวเขาแบกรับภาระอยู่คนเดียวความสัมพันธ์มันเลยไปในทิศทางของความคิดคนละอย่างความคิดคนละแนวทาง นะคะแล้วไหนจะมีเรื่องของการเข้าเขาค่อนข้างที่จะเข้าสังคมบ่อยมากเกินไปในช่วงนี้ คุณเองก็เลยรู้สึกน้อยอกน้อยใจกันอีกนะคะแต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงความสัมพันธ์ของพวกคุณคือหลังประมาณ เอ่อ ในช่วงพอ มฤตยูย้ายอ่ะประมาณแปดมีนาประมาณแต่แป้ง เออมี ประมาณเอางี้ดีกว่าประมาณหลังจากวันที่สิบห้าไปแล้วอ่ะสิบห้ามีนาไปแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะถูกคลี่คลายมากขึ้นจะไม่มีการกลับมาพูดเรื่องเก่าเรื่องหลังกันอีกแล้วนะคะจะมีการมาปรับความเข้าใจกันและความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะอืมจากตอนแรกเสาเล็งเลยนะกรกฎนะลัคนากรกฎถูกไหมเสาจะย้ายไปแล้วค่ะ เสาย้ายไปอยู่มรณะแล้วนะ อืม แต่ก็ยังต้องเดี๋ยวนะ แต่ถ้าในเรื่องของการระมัดระวังในช่วงเดือนนี้ก่อนละกันนะ อืม เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎแล้วเสาย้ายไป แล้วคุณเกิดวันเกิดวันพฤหัสนะ เสาเป็นกาลีเสาไปมรณะหรือว่าเสาเสาไปสิ้นน่ะหมายถึงว่าเสาอ่อนกำลังลง ก็จะ แต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายเช่นเดียวกันเพราะบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะ จากที่ไม่เจอโรคก็อาจจะไปตรวจเจอโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพในเรื่องสุขภาพแต่อย่าเพิ่งวิตกจริตไปนะคะเราก็ต้องตรวจสภาพตรวจสุขภาพดูแลตัวเองนะคะอ่ะดีท็อกตัวเองบ้างก็ได้นะคะโดยการที่วันนี้ฉันจะทานผักทั้งวันงดเนื้อสัตว์อาทิตย์แต่เดือนแต่ว่าพรุ่งนี้ฉันก็ทานเนื้อสัตว์นะคะแต่ถามว่าเรางดเนื้อสัตว์ไปเลยดีไหมไม่ค่ะพระพุทธเจ้าท่านไม่เคย บอกหรือว่าไม่เคยตรัสไว้ว่าเราไม่ควรทานเนื้อสัตว์ไม่ได้เพราะบางทีถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยความสมดุลของโลกมนุษย์มันจะไม่มีนะ เออนะคะแต่เอาเป็นว่ามีอะไรกินอะไรที่สะดวกที่กับชีวิตเราถ้ามันดีนะคะ จริงๆแล้วตามหลักของสุขภาพอันนี้นอกเรื่องเนาะคุณควรงดเค็มงดหวานมากกว่า นะโอเคค่ะทีนี้มาดูกันเรื่องของการงานต่อเลย นะคะส่วนเรื่องความรักของคนมีคู่คุณจะไม่มีปัญหาอะไรสรุปว่าจะเคลียร์กันได้ในช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่านี้ มีการมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ทีนี้ดูเรื่องการงานบ้างค่ะการงานของคุณค่ะ กลางเดือนค่ะเกิดเรื่องผิดพลาดอย่างใหญ่สำหรับคุณเหมือนกันที่จะต้องไปแก้ไขปัญหา ลูกน้องบริวารทำผิดพลาดแล้วเป็นเรื่องที่ทำให้คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเกิดเรื่องเกิดราวมาถึงคุณ แก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ แก้ไขได้นะคะบางคนระวังเรื่องการสต็อกสินค้าใครทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นของสดอะไรเงี้ยระวังจะเสียหายในเรื่องนั้นอันนี้เนี่ยบางคนบางท่านนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพ อืม สุขภาพคุณไม่เป็นอะไรต้องบอกอย่างนี้สุขภาพคุณเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงดีอยู่นะคะคือยังโอเคอยู่ต้องระวังสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านที่อายุมากๆแล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังดูแลท่านให้ดี นะคะอืม อืมนะคะ มีใครจะไปทำบุญบรรพบุรุษใกล้ๆนี้ไหม ใช่ไหมอืม เออแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้วิจารณญาณนะวิจารณญาณล้วนๆเลยนะคะ มีใครในบ้านหรือแม้กระทั่งตัวคุณเมื่อก่อนหรือว่าใครหรือเปล่าที่เจ็บป่วยโดยแบบ หาสาเหตุของโรคไม่ได้อะไรอย่างนี้ปะ เออทำไมต้องมาบอกหรออืม ไปทำบุญบรรพบุรุษแล้วจะช่วยได้ มันไม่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 หมอไม่ฟันธงว่าช่วยได้เชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่เลยนะคะอันนี้ใช้วิจารณญาณแป้งบอกเลยแป้งไม่ใช่ที่สุดหรืออะไร ใช้วิจารณญาณในการรับฟังให้มากที่สุด ทำบุญให้บรรพบุรุษค่ะไพ่ขึ้นมาแบบนั้นเลยคุณทำบุญให้บรรพบุรุษแล้ว ท่านจะมาช่วยส่งเสริมสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็ ไอสิ่งที่มันมองไม่เห็นอะไรบางทีเราอย่าเพิ่งไปให้ค่ามันซะทีเดียวเนาะเราต้องยึดมั่นในความเป็นเรายึดมั่นในพระรัตนตรัยนะคะคิดดีทำดีพูดดีเป็นที่ตั้ง นะคะ อืมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะคือพรที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราหายเจ็บหายป่วยจากโรคอะไรก็ไม่รู้ นะอืมโอเค วิจารณญาณนะคะแป้งบอกเลยว่าวิจารณญาณเท่านั้นในการรับชมรับฟัง นะคะอืมโอเคต่อไปเรื่องการเงินค่ะ คุณจะหาเงินได้เยอะนะแต่ภาระเรื่องเรื่องการเงินก็จ่ายเยอะเช่นเดียวกัน นะคะอยู่ๆใครที่ต้องการอยากได้รถก็ได้รถเฉยเลย อืมอยากเป็นไม่อยากเป็นหนี้เลยแต่ว่าอยู่ก็มีมีเหตุการณ์มัดมือชกทำให้อ่ะเป็นหนี้ก็ได้ นะคะอืม แล้วก็ Five of Cups อยากทวงหนี้ใช่ไหมลูกหนี้ใช่ไหมบางคนบางท่านอยากลูกหนี้มันหายไปแล้วหืมยังทวงไม่ได้เอาบอกความจริงเลยยังทวงไม่ได้ นะคะส่วนการเงินของคุณก็ค่อนข้างที่จะ flow มีเงินใช้มีเงินจ่ายนะคะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำเดือนมีนาคมค่ะ